วันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการสื่อสาร การเจรจา และการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา พลังงานจากดาวพุธประจำตัวท่าน ส่งเสริมความคล่องแคล่ว การปรับตัว และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม ต้องระวังความกังวลใจ หรือความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้น จากอิทธิพลของดาวเสาร์พักเข้าหาดาวราหู และมีข้อควรระวังในการใช้ฤกษ์มงคลสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน การงานมีโอกาสในการนำเสนอไอเดีย การสอบสัมภาษณ์ หรือการติดต่อประสานงานที่สำคัญ การทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือการงานเสริมเพิ่มเติม มีโอกาสประสบความสำเร็จ หากใช้ความรอบคอบและสติปัญญา อย่างไรก็ตาม ควรระวังการสื่อสารที่ผิดพลาด หรือการรับข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด หรือปัญหาที่เกิดจากความไม่ชัดเจน การเงิน มีรายรับเข้ามาจากหลายช่องทาง หรือมีโอกาสทางการเงินที่ดีจากการเจรจาต่อรอง อย่างไรก็ตาม ควรระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หรือการลงทุนที่ยังไม่ชัดเจน เพราะอาจมีความเสี่ยงแฝงอยู่ หรือมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายกับปัญหาเก่าๆที่กลับมา ความรัก คนโสด มีคนเข้ามาพูดคุยทำความรู้จัก อาจเป็นคนฉลาด มีไหวพริบ หรือเป็นเพื่อนร่วมงาน ควรใช้เวลาในการสังเกต และทำความเข้าใจตัวตนของอีกฝ่ายให้ดี อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ เพราะอาจมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างเข้าใจกันดี มีโอกาสที่จะช่วยการวางแผนอนาคต ควรเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา หากมีเรื่องค้างคาใจ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด และเสริมสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรงดี แต่สุขภาพใจอาจมีเรื่องให้คิดมากกังวลใจ หรืออารมณ์ไม่นิ่ง จิตใจหวั่นไหวได้ง่าย อันเนื่องมาจากอิทธิพลของดาวเสาร์พัก ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ และทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด เช่นการอ่านหนังสือ หรือการฟังเพลงเพื่อรักษาสมดุลของจิตใจ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ควรหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์มงคล หลัง 06.00 น.ในวันนี้ เนื่องจากอาจทำให้สิ่งที่มุ่งหวังไม่สำเร็จ หรือติดขัดไม่ราบรื่น นอกจากนี้ควรระวังความสับสนในข้อมูล การตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือปัญหาจากเรื่องเก่าๆที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานในปัจจุบัน คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน หากมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ควรปรึกษาผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์ก่อนลงมือทำ การตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วน จะช่วยลดความผิดพลาด และเพิ่มความมั่นใจในการทำงาน การเงิน วางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง และพิจารณาหนี้สินเก่าที่อาจกลับมาเป็นปัญหา ความรัก สำหรับคนโสด ควรใช้เวลาในการสังเกตและเรียนรู้คนที่เข้ามาให้มากขึ้น อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ คนมีคู่ ควรเปิดใจพูดคุยกันด้วยเหตุผล และพยายามสร้างบรรยากาศที่ดีในความสัมพันธ์ เพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้ง สุขภาพ ควรฝึกสมาธิหรือหากิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ เพื่อลดความกังวล การทำบุญด้วยการให้ความรู้ การบริจาคหนังสือ หรือการช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา จะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น